วัดราชกิติรังสีหรือวัดหนองธรรม ตำบลกระโสบ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี โดยพระอาจารย์วีรชัยกตสาโร เจ้าอาวาส ขอเชิญสาธุชน ผู้ใจเป็นกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพ มหากฐินสามัคคี ในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อสมทบทุนสร้างซุ้มประตูโขงใหญ่ วัดราชกิติรังสี หรือวัดหนองธรรม โดยใช้งบประมาณ ห้าแสน บาทในการก่อสร้าง เพื่อให้แล้วเสร็จตามวัตถุประสงค์ จึงขอบอกบุญขอเชิญชวน สาธุชน ผู้ใจเป็นกุศลทุกท่าน ร่วมจองเป็นเจ้าภาพมหากฐินสามัคคีได้ดังนี้ เจ้าภาพกฐินกองใหญ่กองละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท กฐินกองกลางกองละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท กฐินกองเล็กกองละ เก้าสิบเก้า บาท หรือร่วมสมทบบุญได้ตามแต่กำลังศรัทธาของท่าน ขอเชิญร่วมจองเป็นเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพอื่นๆ และขอเชิญร่วมงานมหากฐินสามัคคีในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ พระอาจารย์วีรชัยกตสาโร เจ้าอาวาส ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ เจ็ด หก ห้า แปด แปด สอง สาธุชนผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกล โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี สาม สอง สอง ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม สี่ หก สาม ชื่อบัญชีพระวีรชัยกตสาโร ขออำนวยอวยพรให้สาธุชนทุกท่าน จงประสบแต่อายุวันนะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติถ้วนทุกประการทุกท่านเทิน